นี่เนียนเหมือนเดิม
เห็นไหมฮะรอยต่ออยู่ตรงนี้ นึกว่าผนังนะครับอันนี้
บอกเลยว่าหาไม่เจอเลยนะ
ของจริง
ของจริงนะ
ของจริงครับ
ครับผมวันนี้
โอเคครับ
ทำอะไรดีวันนี้
วันนี้ เรามาเก็บรอยต่ออีกวัสดุหนึ่ง
อ่าเก็บรอยต่ออีกแล้ว
ครับด้วยปูนตัวใหม่ล่าสุดครับ
อ่าปูนตัวใหม่แต่วัสดุเนี่ยไม่ใหม่เอ้ยใหม่เหมือนกัน
วัสดุ ใหม่
ใหม่ด้วย
<laughs> วัสดุอีกแบบหนึ่งไม่ใช่ไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดนะฮะ
อ่ามันคืออะไรครับ
ตัวนี้จะเป็น วีว่าบอร์ด
วีว่าบอร์ด
ครับ
ชื่อนี้คุ้นมากมันคืออะไร
คืออะไรฮะ
อ่า
ไปถาม
อ้าว
ทางเทคนิคเราเลยดีกว่า
เอาพี่ไม่ตอบเองเหรอโอเคเรามีฝ่ายเทคนิคของเรา
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มีคำถามอะไรเอ่ย
วีว่าบอร์ดอ่ะแผ่นนี้ใช่ไหมเอาไปดูก่อน
โอเค
อ่ะแผ่นนี้แหละวีว่าบอร์ดแต่ผมก็ไม่เห็นความแตกต่างกับไอ้ไฟเบอร์มันยังไง
อ๋อมันคืออะไรถูกไหมคำถาม
อ่ามันคืออะไร
มันคือซีเมนต์บอร์ดชนิดหนึ่งแต่เป็นซีเมนต์บอร์ดที่ผสมกับไม้
อ่า
ผสมเกษตรไม้ผงไม้
เหมือนเพิ่มเข้าไปเหรอ
อ่าเขาก็เรียกภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่าซี
อ๋อ
cement wood composite นะครับ
อ่า
ความต่างกับไฟเบอร์ซีเมนต์คือเอามือมาลูบดูจะรู้ว่ามันลื่น มันจะดูดน้ำน้อยกว่าไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ด
ผิวลื่นกว่า
เพราะฉะนั้นซีเมนต์หรือวัสดุอะไรที่จะมาเก็บจอยตัวนี้เนี่ย
อ๋อ
ก็ต้องเป็นคนละกลุ่มกับที่ใช้กับไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดเพราะมันดูดน้ำน้อยมากเมื่อเทียบกับไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดต้องใช้สินค้าคนละตัวกัน
อ๋อ แล้วข้อดีของมันคืออะไรไอ้แผ่นเนี้ย
ตัวนี้มันก็จะแข็งครับ แข็งแรง แต่ว่ามันก็จะให้ตัวได้น้อยกว่าไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ด
ให้ตัวหมายถึงยืดหยุ่นเหรออ๋อ
งอได้เออความยืดหยุ่นมันก็จะน้อยกว่า
อ๋อแต่แข็ง
นะครับ แล้วก็แล้วก็ดูดน้ำน้อยกว่า
อ่า
อ่า เพราะงั้นตัวที่จะมาเก็บจอยก็ต้องคายน้ำได้ด้วยตัวเองนิดนึง ไม่งั้นมันก็จะแห้งช้ามาก อ่า
อืม
นี่
ปูนของเรานี่ก็คือสำหรับไอ้แผ่นวีว่านี้เลย
นะครับ ใช่ คลอดใหม่เลยครับตัวนี้
อ๋อ คอดใหม่
คลอดใหม่
ยังไม่ตัดสายสะดือเลย
ยังไม่ตัดสายสะดือเลย
โอ้โห
ลองดูครับ
อ่ะ
อ่าเรามีเทียบกัน ตัวไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดกับวีว่านะฮะ
อันนี้ อ่าไอ้ซ้ายนี่วีว่า
อ่าซ้ายก็ดูสีมันจะเข้มๆรูปดูแล้วมันจะเนียน
สีมันจะ เข้มๆนะ อ่ะอ่าไอ้ขวานี่ซีเมนต์
นะฮะ อันนี้ไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ด
อ่า
กับพวกอันนี้เป็นมีพวกสมาร์ทบอร์ดเชอร่าบอร์ด หรือที
เออ
พี ไอ อะไรพวกนี้ฮะ
อ่าผิวก็จะขาวๆเนื้อมันจะ
อ่า เนื้อมันจะดูซากกว่าหน่อย
สากกว่า
อ่า เรามาดูกันจะได้เห็นภาพนะ นี่เดี๋ยวพี่จะลูบน้ำให้ดูเลยไหม
อ่าครับทดสอบครับรูปน้ำ
อ่ะดูเลยครับ นี่อะไร
อันนี้
ไฟเบอร์
ไฟเบอร์ซีเมนต์ดูนะครับ
ไฟเบอร์ เอาน้ำลูบไปเป็นยังไง
เอิร์ธ หายไหมครับ เรียบร้อย
อ๋อซึมนะซึม้นะ
หายไปแล วนะครับ อ่ะ ลองดู
อ่ะ ไอตัวนี้
วีว่าบอร์ดครับหรือ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกยังอยู่ดีครับน้ำยังไม่หายไปครับ
อ่ะ อ่านี่เทียบกันเลย เทียบกันเลย
อ่าครับ
การการดูดซึมน้ำ
อัตราการดูดซึมน้ำต่างกันมากครับ
ต่างกันมากนะครับ
อ๋อ
ฉะนั้นปูนที่ใช้อ่ะมันก็ต้องเป็นปูนคนละตัว ไม่ใช่เอส
อ๋อ
เอฟ ศูนย์หนึ่ง
ไอปูนตัวใหม่ของเรานี่คือทำมาเพื่อไอตัววีว่านี่เลย
ใช่ครับใช่
อ่ะอยากเห็นแล้วสิ
อยากเห็นละ
อยากเห็นละอยู่ไหนไม่รู้ช่างอยู่ไหน
อยากเห็นละช่างเอาแปรงมา
ช่าง
ครับน้องสะอาดมั้งครับ
ทำอะไรเนี่ยแปลงมาทำอะไร
อ๋อ ทำความสะอาดเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมความสะอาด
อ่า ล่องก่อนล่องเก็บให้มันสะอาดก่อนล่องมันอ่ะ
โอ้มันต่างกันสามสี่เท่าได้เลย
โอเค
เรียบร้อย
นะ
ครับ
แล้วปูนเราก็ต้องไปผสมก่อนไหม
ครับผสมก่อนครับผม
อ่ะไปดู อ่ะช่างผสมเนาะอันดับแรก
ครับผสมครับ
สัดส่วนเป็นไง
ผสมสี่ต่อหนึ่งเหมือนกันครับ
เหมือนกันนี่ก็คือเหมือนกับปูนที่เราเคยทำมาก่อนหน้านี้
สี่ต่อหนึ่ง ครับผมสี่ต่อหนึ่งก็
อ่าก็คือปูนสี่น้ำหนึ่ง
ครับผม
โอเค แล้วก็ใส่น้ำไปก่อนเหมือนเดิม
เริ่มเลยครับ แล้วก่อนเหมือนเดิม
โอเคแล้วก็ปูนตามไป อ่าเรียบร้อย โอเคไหมช่าง
ครับดูเนื้อปูนครับ
อ่ามาดูเนื้อมันหน่อย
นี่ครับเนื้อปูนก็
อ่าเนื้อเป็นไงเนียนเหมือนเดิมโอ้โห
ก็เนื้อประมาณนี้ ครับ
ไม่มีเม็ดนะฮะ
เนียนกริบเนียนกริบ
ต้องไม่มี
เนียนครับ
เนียนเนียน
อืม
สุดยอด โอเคพร้อมยัง
พร้อมครับ
พร้อมแล้วถอดหมวกไหม
ร้อนผมร้อน
อ๋อร้อนเนาะ โอเคเข้าใจแหละ
ร้อน
ไป ไปต่อมันต้องห่างเท่าไหร่ครับเนี่ย
ปกติเลยมาตรฐานพวกแผ่นซีเมนต์บอร์ดทั้งหลายแหล่ครับทั้งไฟเบอร์ซีเมนต์ทั้งวีว่าก็อยู่ที่
ปกติเลย
สามถึงห้า มิล ถ้าจะเก็บรอยต่อนะ
อ่า ครับ
แต่ถ้าจะเว้นร่องก็เซนหนึ่งไปเลยครับแต่ว่าเนี่ยเราจะโชว์แบบเก็บรอยต่อเพราะมันสวยกว่ากันเยอะ ทำงานจบแล้วมันสวยกว่าเยอะ
อ๋อ แต่ช่างปกติเขาก็ตีชิดประมาณนี้อยู่แล้วเนาะ
อืมมีทั้ง
หรือเปล่าหรือเปล่า
ส่วนใหญ่ที่เจอนะครับบางคนตีชิดไปเลยซึ่งเป็นวิธีการทำที่ผิดถ้าจะเก็บรอยต่อ
ส่วนใหญ่ อ่าพอชิดไปเลยแล้วมันปูนมันไม่เข้าแล้ว
มันไม่มีที่ให้ปูนเข้าหรือไม่มีที่ให้วัสดุที่จะเก็บรอยต่อเข้าไปเลยที่เหมาะคือสามมิลถึงห้ามิล
อ่า อืม
อ่า
ใครก็ช่วยใครก็ได้ช่วยไปบอกไซต์งานข้างๆเงียบนะผมถ่ายวิดีโออยู่
สามถึงห้ามิลนะครับที่เหมาะสำหรับการจะเก็บรอยต่อ
สามถึงห้ามิลครับ โอเคอ่ะช่างเราอยู่ไหนช่าง รอแล้วเนี่ยอันนี้อันนี้คืออันนี้คือเท่าไหร่ครับเนี่ยห้า
ห้ามิล
ห้ามิลประมาณนี้
สามมิลก็เหรียญสิบบาทเหรียญหนึ่งพอดีครับ
อ่าอันนี้สองเหรียญ โอเคช่าง
พร้อมครับ
ปูนมาแล้ว โอเค ปึ๊บทำไงขั้นตอนแรก
ทำอะไรก่อนช่างขั้นตอนแรก
ทำอะไรก่อน
ทำความสะอาดครับ
อ่าทำยังไง
ทำความสะอาด
เรียบร้อยแล้วครับ
ทำแล้วเดี๋ยวทำแล้ว
โอเค
อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมเนาะ
ถูกวางเหมือนเดิมครับ
พี่คุ้นเคยกัน
เกียงโฟ
โป๊ะ สี่นิ้ว
ครับ
นะครับ
สี่นิ้วเกียงฉาบ
อ่า
หรือว่าฐานรองปูน
เป็นอ่าลองปูนก็ได้
อ่าอ่าขยับฟังก่อน
แล้วก็
ถ่ายฟังไหนดี
ปึ๊บทีละนิดนึงนะฮะปาดไป
นะครับ ปลายป่า
ขวาก่อนนะ
นะครับ
ซ้ายไปขวาก่อน
อืม
ปึ๊บปึ๊บ เอาให้เต็มเอาให้เต็ม
ยัดให้เต็มครับ
สำคัญเอาให้เต็มร่องนะครับ
กึ่งปาดกึ่งยัดอ่ะ
สำคัญนะฮะ
ครับ
นะใช่ไหม
สำคัญคือเอาให้เต็มร่องนะครับ
ใช้ปลายเกียงจิกเนื้อปูนลงไว้ที่ร่องครับ
อ่าไปเกียงนะ
ให้มันเต็ม ให้มันเต็มร่อง
จิกเข้าไป จิกเข้าไป โอเค อ่า โอเค รอบนี้ยังไงต่ออีกฝั่งหรือเปล่า
ฟังครับพี่ฟัง
อ๋อ
เหมือนเดิม
ขวามาซ้ายขวามาซ้าย
จะได้เต็มร่อง
แน่นๆนะ
แล้วก็เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมคือ
เอา
นี่ใส่
อ่าเทปผ้า
เทผ้า นะครับ
อ่าเทปผ้าหรือเทปตาข่าย ปึ๊บหน้าไป
แนะนำเทผ้าครับ
อ่าแนะนำเทปผ้าเนาะ
ได้เนียน
เนียนกว่า
ใช้ผ้ามันจะไม่นูนครับจะสวยกว่าเยอะ
คือเราตัดให้พอดีแล้วก็
ครับผม
นาบเลย กดเอาเกียงกดลงไป
กดลงไปตรงที่เป็นรอยต่อเลยถูกไหมช่าง
ใช่ครับ
โอเค
อ้าวอันนี้มีลื้อทำไมเนี่ย
ไม่ตรง
อ๋อไม่ตรงโอเคเอาใหม่เป็นไรสามารถยกขึ้นได้
คนละบางก็น่าจะเอาให้มันเต็มร่องครับ
ข้อควรระวังก็คือเวลายัดปูนเข้าไปในร่องนะครับต้องมั่นใจว่าปูนเต็มร่องจริง
อ๋อ
เนาะ
ไม่มีช่องว่าง
แล้วเวลาใช่แล้วเวลารีดเทปผ้าครับเทปผ้าต้องค่อมร่อง ไม่ใช่ไปรีดอยู่ข้างๆร่องไม่ได้ช่วยอะไรเลยถ้างั้น
อืม อ๋อ เอียงเบี้ยวมาอะไรเงี้ย
ใช่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยถ้างั้นเทปผ้าที่ใส่
เล็งดีๆแหละเออเราทำเล็งดี
เออ
โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอต่อไปครับ
ๆเรียบร้อย เรารอเราให้แห้ง
คุณมือหนัก ญี่ปุ่นไม่ต้องลงรอบสองยังได้
รอบสองมันจะลงบางๆรอบสอง รีบลงบาง
นั่นเลย อ่ะไอตัวนี้นี่มัน ผสมแล้วอยู่ได้นานไหมครับเนี่ย
อยู่ได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีหลังผสมนะครับ
ก็คือต้องรีบใช้แหละ
ก็คือผสมให้ใช้ตาม ความพอดีนะฮะ
หมายหมายถึงเราใช้แค่ไหนก็ผสมแค่นั้น
เออใช้แค่ไหนผสมแค่นั้น
เออ อย่าไปผสมเผื่อ
อย่าไปผสมเผื่อ
มันไปผสมน้ำใช้ทีหลังมันไม่มันไม่โอเคแล้วเนาะ
อ่าประสิทธิภาพมันจะลดลง ถ้าประสิทธิภาพที่ดีที่สุดก็คือผสม
อ๋อ
ให้พอดีกับการใช้งานนะครับ
อ๋อ
One hour later.
เอาครับ หลังจากทิ้งไว้ สักพักหนึ่งแล้วนะประมาณชั่วโมงได้หนึ่ง
ครับผม ชั่วโมงได้
ก็เริ่มแห้งแล้วฮะ
ดูดูจากสีที่เปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนเอานิ้วแตะดูก็
อ่า แต่แต่ดูไม่ยุบแล้วนะครับ โอเค
ไม่ยุบรูปดูผ้าไม่วิ่งตามมือแล้วครับแสดงว่าเอา
อ่ารูปดู
อ๋อ
เกียงลงได้แล้ว
ผ้าไม่วิ่งอ่าเขียงลงได้รอบสอง
โอเค เราก็ผสมปูนมาเหมือนเดิมเลยเนาะ
ครับผม
สัดส่วนเดิมเลยครับสี่ต่อหนึ่งครับ
อ่าโอเคเนื้อปูนเหมือนเดิม คราวนี้ ฉาบยังไง
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมคือฉาบปิดลงมาอ๋อ
รีดลง ปิดลงมาปิดลงมาปกติ
โอเค
นี่ครับ
เหมือนเดิมอีกแล้วมา ฮันเน่มันขาดนิดนึง อ๋อ ไม่เป็นไรเติมเข้าไป โอเค อันนี้เหมือนเหมือนเหมือนทับหน้ามันเฉยๆรอบสอง
ใช่ครับมันพับหน้ารอบสอง
สังเกตนะฮะ ตรงที่มันขรุขระอยู่เนี่ย มันก็จะเรียบเลย เวลาเราทับหน้ารอบที่สอง
อ่า เหมือนเหมือนการแต่ง อารมณ์เหมือนแต่ง แต่งหน้ามัน
นะครับ
ก็จะอืม
ไป นี่ครับแล้วก็รีด
เอาละเงาสวย
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย เรียบร้อยอะไรเนี่ย เป็นเส้นอยู่เนี่ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ช่าง มันจะเรียบร้อยได้ยังไง มันเป็นเส้นอยู่
เก็บขอบเก็บขอบ
ครับเจ็บขอบเจ็บขอบก็เจอ
เออ อ๋อเราจะมีเก็บขอบไง
ครับผม เนี่ย
นี่ โอเค เรียบเลย
แล้วก็ไล่ไล่เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับนี่ครับเจ็บขอบ
อ่า ส่วนใหญ่ไอ้งานฉาบรอยต่อมันก็จะเอาอะไรนะ สกิมเก็บอยู่ดีใช่ไหม
ครับ
มันก็
แล้วก็
เนียนกริบอีกรอบอยู่ดี
สโลปลงมา ค่อยๆ ดึงมือ slope ลงมาอย่างเงี้ย ครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย ของ
เสร็จจริง
ของจริงนะ
ของจริงครับ
โอเค โอเค หน้าตาประมาณนี้
ทิ้งไว้ให้แห้ง
แห้งครับทีนี้
หนึ่งวัน
ครับ
อ่า
นะครับ
ทิ้งไว้ก่อน ก่อนจะขัด
ก่อนจะขัดด้วยกระดาษทราย
เออ เหมือนกับเบอร์อะไรดี
เบอร์
เบอร์
ร้อยหก
กระดาษใส่น้ำร้อยหกสิบครับหรือร้อยแปดสิบขัดแห้งแต่
สิบ
อ่าขัดแห้ง
ใช้กระดาษใส่น้ำ
ครับ
อ่า
ก็เดี๋ยวเรามาดูตอนขัดกันอีกทีหนึ่งเนาะ หลังจากแห้งแล้ว
โอเค
เดี๋ยวจะมาขัดให้ดูกันอีกที
ตอนนั้นใครเป็นคนขัดครับ
ช่างในครับ
ช่างใน โอเค ช่างในคือใคร
เดี๋ยวก็รู้
โอเค
<laughs>
The next day.
โอเคครับ ก็ แห้งกันแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับปูนเก็บรอยต่อตัวใหม่ของเรานะครับ
อ่า ข้ามวัน ตอนนี้ข้ามวันมาละ
ใช่ใช้กับแผ่นวีว่าบอร์ดนะฮะ
อ่า มาดูใกล้ๆ
ตัวนี้
แห้งแล้วเป็นไง
ดูครับแห้งแล้วเป็นไงครับ
สีมันจะยังไง
สีมันก็จะ เข้มนิดนึง
ไอ้ตรงไอ้ตรงเป็นรอยต่อมันจะเข้มกว่าชาวบ้านนะ
ใช่ อ่า
ประมาณนี้ ประมาณนี้
ครับผม
อ่ะ ขั้นตอนต่อไปครับ
ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการขัดกระดาษทรายนะครับผม
อ๋อ เอากระดาษทรายมาขัด
โดยเราจะใช้กระดาษทรายเบอร์
หลอด
ร้อยแปดสิบนะฮะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรใช้ร้อยแปดสิบมาดู อ่า ช่างเราเก็บขอบไว้ค่อนข้างเรียบนะฮะ ค่อนข้างแนบกับแผ่นนะครับ
อ่า ขัดง่ายเลย อย่างนี้
มันก็จะใช้ใช้เบอร์ละเอียดได้ฮะ ใช้เบอร์ละเอียดขัด แต่ว่ากรณีที่ หน้างานเกิดทำผิดไปฉาบมันจนมันหนาเกินไปนะฮะ ก็แนะนำให้ใช้เบอร์ประมาณร้อยถึงร้อยยี่สิบแล้วกัน
อ่า
ในการขัดเก็บตรงเนี้ยให้มันเรียบ
แต่ อ่าแต่นี่มันบางละมัน
อันนี้มันบางฮะก็ใช้เบอร์ละเอียดได้เลย
อ่า
ไม่มีปัญหา
ร้อยแปดสิบเนาะ
ครับ
อ่าช่างเราอยู่ไหน
โอเค เดี๋ยวก็รอช่างเรานะฮะ เตรียมของแป๊บหนึ่ง
โอเค มาแล้วครับช่างของเราอ้าวทำไมช่างหน้าเปลี่ยนไม่รู้
<laughs>
<laughs> ช่างหน้าเปลี่ยน
นี่เป็น
เป็นเป็นช่างมือสอง
มือสองนะครับมือสอง
อ่ากระดาษทรายเราจะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อยช่าง เราจะเอากระดาษทรายเราเนี่ย อะไรนะห่อกับแท่งไม้ไว้
ห่อกระแท่งไม้หรือวัสดุที่มันได้ระนาบนะฮะ
ไม้ไหนก็ได้อ่า อ่า
เพื่อ
เพื่อเวลาเราขัดมันจะนี่ไงเขาเรียกอะไรถูแล้วมันจะเรียบเท่ากัน
อ่ามันจะได้ระนาบนะฮะ ไม่เหมือนใช้มือนะครับผม
อ่าเราเน้นเราเน้นตรงขอบนะ
ละเอียดมาก
อ่าเน้นตรงขอบตรงนี้ตรงนี้
อ่าแนะนำขอบ
ขัดไปเลย ไม่ต้องกลัวมันเจ็บขัดไปเลย ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้นะ
คือเอามือลูบนี่โอ้โห มันมันมันแทบจะแนบเลย
มันแทบแทบจะแนบละ
มันเนียนเลย อ่ะ
อีกลง skim coat อีกทีก็เนียนนะ
ไปขั้นตอนต่อไปก็
ขั้นตอนต่อไปเป็น
สกิมโค้ดเนาะ
skim coat ฮะ
อ่า
ปัดฝุ่นออกนิดนึงอะไรเงี้ยลง skim ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะฉาบ skim coat นะฮะ
อ่า สกิมโค้ด
เพื่อให้มันเรียบสวยนะฮะ
อ่า
ก็ก่อนจะฉาบ skim coat เนี่ย พวกแผ่นที่ เป็นซีเมนต์บอร์ดพวกนี้ผมก็แนะนำว่าควรต้องใช้น้ำ
อ่า
นะฮะ เอาแปรงจุ่มน้ำแล้วมาลูบๆมันหน่อยนะฮะเพราะว่ามันเป็นพวกที่ดูดซึมน้ำได้เร็วนะครับ
อ่า
เวลาเราฉาบปูนไปอ่ะปูนมันจะจะได้ไม่โดนผนังมันดูดซึมน้ำจากปูนไปหมดนะครับ
มาเหมือนมันไล่ไล่ฝุ่นด้วยอีกทางหนึ่ง
ใช่
อ่ะอ่ะเตรียมมาละเราเตรียมมาละอ่ะเนี่ยแปรงจุ่มน้ำเลย
โอเค
ปึ๊บปึ๊บสะบัดนิดหน่อย ปึ๊บอ่ะแล้วก็ลูบไป อ่าลูบละน้ำลูบเรียบร้อยโอเค
อันนี้มันเป็นแผ่นวีว่าบอร์ดมันก็จะ แห้งช้ากว่า อ่าพวกไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดนิดนึง
อ่านิดนึง
ฮะ ถ้าเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์อ่ะลูบน้ำไปแห้งเลย
อ่า
แทบจะแห้งเลยทันที
ลูบปุ๊บแห้งปั๊บ อ่ะต่อไปก็จะ skim เลยหรือเปล่า
ใช่ครับ
อ่า
อ่า เรามาดูกัน skim เป็น
อ่าช่างเราเตรียมปูน skim มาละผสมน้ำมาเรียบร้อย มันก็จะเร็วๆงี้นะปูน skim นะ
เป็นครีมครีมอะครับ
อ่าเนื้อครีมครีม เนื้อเนียนมากเลย
โค้ดก็ อย่าผสมจนมันเหลวเป็นน้ำนะฮะ
อ่า
ไม่งั้นฉาบไปมันก็จะเป็นฝุ่นไปเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
อย่าผสมจนเหลวเกินไปนะครับผม
อ๋อก็ตามสัดส่วนที่เขาให้มาตามถุงอะเนาะ
ใช่ให้มันเป็นครีมครีมอะฮะ
อืมอันนี้อันนี้ skim ของปูนอะไรครับเนี่ยปูนอะไรเนี่ย
ปูนสิงห์มอร์ตาร์
<laughs>
<laughs> ปูนสดที่แข็งแรงกว่า
เอาเหรอนี่มีปูนฉาบรอยต่อแล้วก็ยังมีปูน
ใช่
skim ด้วยเหรอ
มีครับของเรามีแทบทุกตัวนะฮะ
อ๋อ ก็มีหมดอะแหละเออ
ใช่แล้ว
โอ้ยช่างยังไม่มาแล้วดิ อ่าโอเคช่างของเรา
พร้อมแล้วครับช่าง
พร้อมละ พร้อมจะ skim แล้ว การ สกิมโค้ท ก็เอ่อในช่องของเราก็มีสอนอยู่เนาะ
ใช่แล้วสามารถไปตามกันได้ที่คลิปนี้เลยนะครับ
โอ้โห เออ
เด้งขึ้นมา
ปึ้ง
เออ
<laughs> เสียงทำเองด้วย อ่าเริ่มแล้วครับ อ่าอันนี้รอบแรก
รอบแรกแห้งเริ่มแห้งหมาดๆแล้วเริ่มหมาดๆแล้วอ่ะ
รอบแรกแห้ง หมาดๆละ คือไปจับดูนี่คือแบบ เอาจริงคือเนียนแล้วเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะ
ได้อยู่ได้อยู่
คือได้แหละแต่มันยังแบบพอเห็นแบบล่อไอ้ร่องรอยต่ออยู่นิดนึงอ่ะ
อ่า
เนี่ยแต่พอเราลงรอบสองนี่ไม่น่าเหลือ
สกิมก็ควรจะฉาบทั้งหมดสองรอบนะครับ
อ่า
ไม่งั้นฉาบรอบเดียวมันจะเป็นฝุ่นนะฮะ
อ่านี่รอบสองนี่ไม่น่าจะกลบหมดอะ จัดไปครับช่าง อ่า โอเคเนาะครบเนาะ
โอเคครับ
โอ้โหนี่แหละครับ สองชั้นแล้ว
อ้าว
สองชั้นแล้ว
สองชั้นแล้วเหรอโอ
โอเคไหม้
เยี่ยมเลย
ก็รอแห้งเนาะ
รอแห้ง
เออผมมีคำถามอีกอะ คือถ้าเราลองไอ้ skim ไปสองชั้นแล้วแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะมีจุดที่แบบนูนจุดแบบไม่เรียบอยู่เงี้ยทำยังไงแก้ไขได้ไหม
จุดที่นูนหรือไม่เรียบใช่ไหม
อ่า
อาจจะ ฉาบทับได้อีกชั้นหนึ่ง
อืม
หรือว่าถ้าคิดว่ามันหนาแล้วนะครับก็ใช้กระดาษทรายขัด
อ่า อ่ากระดาษทรายได้เหมือนกันใช้เบอร์ละเอียดละเอียดได้เลยเนาะเพราะว่าอันนี้มัน
ใช่ครับ
มัน
ใช้เบอร์ละเอียด
เออต้องถ้าเบอร์หยาบไม่ได้นะ
ประมาณนี้ร้อยหกสิบร้อยแปดสิบอะครับ
อ่า
ขัดเบาๆนะครับ
ก็ได้ถ้าอยากให้เรียบจัดๆเลย
ใช่อย่าไปใช้เบอร์หยาบนะเพราะเบอร์หยาบขัดทีเนี่ยมัน
โอ้หน้าหลุดเลยอะ
<laughs> เออปูนมันหลุดเป็นเหลือเหลือแผ่น
<laughs> อ่าเพราะมันบางๆเองเนาะ
กลายเป็นฝุ่นหมดใช่ครับ
เออ อ่ะ ครบสองชั้นแล้วก็รอแห้ง ต่อไปก็ทาสีรองพื้น
ใช่
โอเคครับรอแห้งเนาะ
อันนี้ต้องรอแห้งสนิทเลยนะ
ครับ
ก็
ต้อง
ทิ้งไว้วันหนึ่งก็ได้
อ่ะอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหคราวก่อนเราก็รอเป็นวันละ
ครับผม ใช่ให้มันขาวเลยไง
ไม่เป็นไร เรามีเวลา <laughs> แล้ววันนี้เรามีเวลา
อ่า
เรามาถ่ายเรื่อยๆเออ
ให้มันขาวเลย ขาวสนิทไปเลย โอเค
นี่แต่สังเกตง่ายๆก็ตอนนี้รอยต่อมันก็แทบไม่เห็นละ
ใช่แทบไม่เห็นแล้วต่อนะ
เดี๋ยวตอนแห้งก็รู้เลย
อืม โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งหลังแห้งนะครับ อันนี้นะฮะก็เป็นปูนเก็บรอยต่อวีว่าบอร์ดนะฮะ ที่เรา skim เสร็จกันแล้วนะครับ
ทิ้งไว้กี่วันแล้วมันเนี่ย
ทิ้งเอาไว้ อ่าวันหนึ่งครับจนมันแห้ง
อืมอ่า
ก็ ไม่ได้มีรอยอะไรเกิดขึ้นนะฮะสังเกตดูได้ลองซูมมาซูมมาฮะซูมมา
อ่า ไปครับไปครับไปครับ
อ่าเนี่ยรอยต่อมันอยู่ตรงนี้นะฮะ ทิ้งเราทิ้งเทปไว้ให้เห็นนิดนึงจะได้รู้ อ่าเนียนเลยเนียนเนียนเนียนนะฮะ
อ่าไม่เห็นอะไร ก็คือสกิมโค้ทไปมันไม่เห็นรอยอยู่แล้วล่ะ
ใช่
แต่เราจะมาแบบเหมือนจบจบให้ดูอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาจบด้วยการทาสีรองพื้นนะฮะ
อ่า
ฉะนั้นขั้นแรกเลยเราก็ต้อง เอากระดาษทรายลูบ สกิมโค้ท สักหน่อยนะครับ
อ่าซะหน่อยมันอาจจะไม่เรียบร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่หาให้มันเรียบนิดนึงครับผมอ่าแล้วหาอะไรที่เป็นอุปกรณ์ที่เป็นระนาบนะฮะ
แต่รอบนี้เรียบแน่นอนอ่ะช่าง อ่าอย่างไม้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มาพันกระดาษทราย
ใช่
อันนี้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดหน่อยนะร้อยแปดสิบ ก็รูปเบาๆเนาะ
เบา
อ่าสกิมโค้ทมันบางอยู่แล้วเราไม่ต้องออกแรงเยอะ
ของลิลลี่นั่นแหละ
อ่า
โอเค
เหลือนิดเดียวฮะ
เรียบร้อย
เพราะว่าฉาบมาได้ค่อนข้างเรียบทีเดียวนะครับ
จะ อ่า
มันก็จะมีส่วนที่มัน นูนนิดนึงก็ขัดออก
โอเคขั้นตอนต่อไป
ไม่ต้องไม่ต้องใช้เยอะ
ปัดฝุ่นปัดฝุ่นเนาะ
อ่าต่อไปก็ปัดฝุ่นนะครับ
ปัดฝุ่นมันหน่อยมันมี
มาฮะไม้กวาด
ไม้กวาด แม่นะ
กวาดของแม่บ้านเรานะฮะ
เออ ขโมยแม่บ้านมา ก็ ปัดฝุ่นทิ้งไป อ่ะปัดเสร็จเรียบร้อยปัดฝุ่น
เสร็จเรียบร้อยก็ต่อไปก็เริ่มทาสีรองพื้นได้เลย
อ่าเป็นสีรองพื้นก่อนเนาะ
จัดไป
จะให้ดีก็มีถาดกลิ้งสีหน่อยนะอันนี้เรา
อ่า
เราลูกทุ่งเลย สะบัดกันตรงนี้
คุณสังเกตอะไรอย่างนึงไหมครับ คุณ X
อ่าตรงไหนครับมีอะไรผิดแปลก
แผ่นที่เราทดสอบเนี่ย
แผ่นที่เราสอบ
สังเกตไหมว่า มันสั่นไหวได้
เฮ้ย จริงปะเนี่ยครับเนี่ย
ใช่แล้ว
หมายถึงว่ามันขยับได้เหรอ
คือเราไม่อยากล็อกมันสนิทนะฮะ
อ๋อ
เราอยากเทสว่า
<laughs>
อ่าถ้าแผ่นมันสั่นไปสั่นมาเงี้ย ดูดิมันจะแตกไหม
รอยต่อ อ๋อรอยต่อเราจะไหวไหม
เอออยากรู้ว่าปูนมันยืดหยุ่นจริงเปล่า
อ๋อ ไม่ใช่ว่าเรายึดไม่สนิทอะไรไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
อ่าเราตั้งใจเราอยากทดสอบครับ
อ๋อ คือตอนที่ทาสีเมื่อกี้ แผ่นมีโครงเคงเลยนะ
อ่าตั้งแต่ตอนฉาบแล้วสกิมโค้ดเนี่ย จะหลุดไปสองรอบแล้ว
<laughs> อ่ะโอเคอันนี้อะไรนะรองพื้นชั้นแรก
รองพื้นนะฮะชั้นเดียวแหละ
ก็ เออชั้นเดียวละอ่ะ ก็รอให้แห้งแล้วเดี๋ยวเรามาทาสีจริงกัน
มาทาสีจริง
คงแป๊บเดียวเนาะไม่น่านาน
ทาสีเพื่อดูว่า อ่า รอยต่อที่เราเก็บเนี่ยมันจะเนียนแค่ไหน
อ่า
ดูเป็นผนังผืนเดียวกันเลยไหมนะฮะ
แบบแบบที่คนเขาเอาไปใช้งานจริงๆกันเลย
ใช่แบบใช้งานจริงๆเลย
อ่ะ
อ่ะสีรองพื้นแห้งนะครับ
อ่ะไหนไหนแตะได้แตะหน่อยแตะหน่อย นี่เฮ้ยเฮ้ยเขาเตือน
อ่าไม่เลอะ
นึกว่าติดมือมา โอเค
โอเคเราจะมาทาสีจริงนะฮะ
ปึ๊บ อ่ะ สีจริงแล้ว
เราใช้เป็นสีเทาเข้มนะฮะ
โอ้เทาเข้มเลยนะ
ครับผม
เข้มปึ๊ดเข้มปึ๊ด
จะได้มาดูกันชัดไปเลย
โอเคช่างจัดการ อ่านี่ก็ ทาสีเรียบร้อย
เรียบร้อย จับดูสิครับแห้งยัง
อืมไม่น่าแห้ง
<laughs>
เพิ่งออกแปรงเพิ่งออกเมื่อกี้เลย
โอเค
แต่สีเหลืองสีเหลืองก็สวยนะ
อ่า
สวย
อ่าอาจจะมีติดสีข้างๆมาอ๋ออันนั้นอีกคลิปหนึ่งครับช่างมัน <laughs> ช่างมันครับเอออย่าไปสนใจนี่ครับเราดูแผ่นนี้ แผ่นวีว่าบอร์ดของเรา โอ้โห
คุณเห็นไหมฮะรอยต่ออยู่ตรงนี้
บอกเลยว่าหาไม่เจอเลยนะ
หาไม่เจอทีเดียวครับ
มันทึบไปแล้วอ่ะมัน
นี่เราทำสัญลักษณ์ไว้ครับ
อ๋อนี่ไง
อืม
เขาเรียกอะไรเรามีผ้าเทปผ้าที่เรา
ติดตั้งใจไม่ให้มันสนิทนะฮะ
ใส่ไปตอนแรก อืม เดี๋ยวจะมาดูอีกทีตอนมันแห้งเดี๋ยวผมจะมือลูบเลย
อ่า
ว่ามันมันเรียบหรือเปล่าเพราะตอนนี้คือรอยต่อไม่เห็นละ
อืม
แต่อยากรู้ต่อไปคือมัน มันเรียบดีไหม
ใช่ และเราเหมือนเดิมครับแผ่นนี้
แผ่นนี้ยังไงครับ
ทิ้งเอาไว้ฮะ
นานแค่ไหน
หลังปีใหม่ค่อยมาดู
อ๋ออย่างที่เราบอกไว้เราก่อนคือ นานเลย
ใช่ครับ
คือถ้าแตกมานี่ก็คือจบเลยนะ
หน้าก็แตก
ไม่มีคลิปลงกันนะ
<laughs>
Two thousand years later.
โอเคครับก็หลังจากเราได้ฉาบ เก็บรอยต่อแผ่นวีว่าบอร์ดเอาไว้นะฮะทาสีเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูผลกันว่าทิ้งไว้แล้วประมาณเดือนหนึ่งนะฮะ มาดูกันว่าเป็นไงมั่ง
เป็นยังไง นี่ทาสีเทาไว้โอ้โห
ครับ
นี่เลย จากรอยต่ออยู่ตรงไหนครับรอยต่อรอยต่อ
อ่ารอยต่ออยู่ตรงนี้ฮะ ทิ้งสัญลักษณ์ไว้เป็นผ้าให้โผล่มานิดนึง อ่า
แต่ตอนนี้ก็ทาสีเรียบร้อยดูไม่ออกเลย
ทาสีเรียบร้อย
ไม่รู้เลย
นึกว่าผนังนะครับอันนี้ ขนาดยกโยกนะยกโยกก็ยังไม่แตกนะ
ซูมอ่ะซูมไหมครับซูม
ซูมเข้าไปหน่อยฮะ
ไม่ <laughs> ไม่รู้ให้ดูอะไรเพราะมันเนียนเป็นแผ่นเดียวไปหมดแล้ว
ดูระนาบก็ได้ อ่าระนาบว่ารูปแล้ว เอ้ย มันไม่มีหลังเต่าอะไรนะ
ไม่เจอแล้วครับไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าเป็นแผ่น
โอ้ยร้อน
ร้อน แดดครับตอนนี้แดด
<laughs> ครับผม เคลียร์นะ ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
อ่า
ปูนใหม่ของเราตัวนี้
ครับ
ใช้สำหรับไออะไรนะแผ่นวีว่าโดยเฉพาะเลยเนาะ
ปูนใหม่ของเรา ใช้สำหรับแผ่น วีว่าบอร์ด โดยเฉพาะนะฮะ ก็สุดท้ายนี้นะฮะ ผมก็ สำหรับท่านที่พบเจอปัญหาอยู่ก็อยากฝากคลิปนี้นะฮะ ให้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็สามารถเลือกใช้สินค้าของเราได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับ ของเราก็มีอยู่หลายตัวนะ มีปูนอยู่หลายประเภทนะ
มีทุกปูนเลย
อ่า มีตั้งแต่ปูนก่อปูนฉาบปูนกาวนะฮะสกิมโค้ทก็มี
สกิมโค้ด
นะฮะ หรือว่าจะเป็นปูนเก็บรอยต่อต่างๆนะครับ ที่นิยมมากของเราตอนนี้ กำลังฮอตเลย นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ